ไทย ตอนนี้ขอประกาศรายชื่อนะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลจากท่านนายอำเภอนะครับ ประเภทบุคคลนี้มีอยู่ 6 ท่านนะครับ ท่านแรกคือนางทิติพันธ์อินดูนะครับ ท่านที่สองคือนายต่อศักดิ์ศรีแก้ว ท่านที่ห้านางสาวสายฝน สุตรง ท่านที่หกนางสำราญวันโน มีทั้งหมดอยู่6
จากเชียงใหม่บินตรงมาเลยเดี๋ยวจะบินเขา
หน่วยงานที่ได้รางวัลครับ อันดับแรกองค์การบริหารส่วนตำบลคูครับ ต่อไปก็องค์การบริหารส่วนตำบลหนอง
คืออย่างนี้นะคะ เรานี่เป็นสสในพื้นที่เนาะ แม้ว่าจะอยู่พรรคไหนก็ตามเมื่อ มีผู้หลักผู้ใหญ่ใน รัฐบาลมาเนี่ยเขาก็เชิญเนาะสสก็เชิญแล้ว ในฐานะที่เป็นกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณาปัญหายาเสพติดนะคะ เรานี่ได้ลงพื้นที่ได้อะไรดูกัน ประชุมกันจนครบถ้วนมีสิ่งหนึ่งที่มันเป็นปัญหาก็คือในเขต โซนเขตสุขภาพเขตที่10เนี่ยมันไม่มีโรงพยาบาลธัญรักษ์ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่รักษาคนป่วยที่ติดยาเสพติดนะคะ เราได้คุยกันในคณะอนุกรรมาธิการแล้วก็วันนั้นก็เลยถือโอกาสกราบเรียนท่านรองนายกว่าโซนนี้มันยังไม่มีโรงพยาบาลที่รักษาคนติดยาเสพติดนะคะโซนอื่นเขามีละ แล้วตอนนี้ของเรานี่ มันติดชายแดนทั้งเขมรและลาวยาบ้าเยอะมาก 4-5 อำเภอใหญ่ๆโซนนี้มันจำเป็นที่จะต้องมีอะค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องรู้เรื่องกัญชงกัญชาเพราะเราเป็นสส เราเป็นกรรมาธิการพิจารณาศึกษาปัญหายาเสพติดเพราะนั้นถ้าเราไม่รู้เรื่องเราจะมาพูดกับพี่น้องประชาชนไม่ได้งานนี้เป็นงานวิชาการค่ะก็ไม่ได้คิดเห็นอะไรค่ะถ้าแล้วแต่ถ้าคิดว่าการทำงานในพื้นที่ของสสเพื่ออำนวยความสะดวกเพื่อบอกความทุกข์ความร้อนความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ถ้าพรรคจะคิดอย่างนั้นเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าคิดว่าท่านผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆท่านคงเข้าใจในเรื่องการทำงานของสสในพื้นที่นะคะส่วนใครจะพูดยังไงก็พูดไปไม่ค่อยสนใจค่ะเพราะว่าขอให้เราได้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในขณะที่เราเป็นสสในพรรคนั้นอยู่ก็พอใจแล้วค่ะก็คือเขาก็คงคิดว่าเขา มีความต้องการเขาอยากจะลงนะคะทุกคนก็นำเสนอตัวเองแล้วก็พยายามทำให้พี่น้องประชาชนได้เห็นนะได้รู้จักก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะของการแข่งขันก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วแต่ว่าสิ่งที่ควรจะคิดถึงก็คือเราเป็นคนที่อาสาจะมาเป็นสสเราต้องมีมารยาทเราต้องรู้ว่าอะไรควรไม่ควรโดยเฉพาะการพูดการจาการพูดคุยการกล่าวอะไรที่ไม่ดีไม่งามนะไม่ควรจะทำตัวเองฉันบอกเลยลง จะลงก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเคยคุยกับชัยวัฒน์ลงแต่ว่าอย่าไปว่ากันอย่าไปด่ากันนะ ให้ประชาชนเขาเลือกให้เขาดูเอาการพูดที่ไม่ดีต่อกันมันน่าจะหมดยุคแล้วอะค่ะมันน่าจะหมดยุคของการหาเสียงหรือการเสนอตัวเพื่อเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในยุคนี้แล้วมันหมดยุคแล้วค่ะมันเป็นยุคที่จะต้องแข่งขันกันทำงาน ให้พี่น้องเขาได้เป็นคนตัดสินใจ การว่ากันไม่ดีการกล่าวหากันอะไรโดยเฉพาะถ้าไม่เป็นจริงบางเรื่องเราก็ต้องพิจารณาเหมือนกันว่าเราจะดำเนินการอย่างไรนะคะสำหรับตัวดิฉันเองค่ะยืนยันกับท่าน หัวหน้าพรรคท่านเลขายืนยันกับพรรคว่าดิฉันยังอยู่ค่ะอยู่เพื่อไทยทำหน้าที่เพื่อไทยเกินร้อย ในการยกมืออภิปรายไม่ไว้วางใจคราวที่แล้วอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะการทำหน้าที่ในพรรค เต็มที่ค่ะยังอยู่นะคะ
ครับ
ยังอยู่ค่ะ
แล้วเลือกตั้งสสต่อไป
ก็ต้องดูอีกทีนะคะดูอีกทีว่าเมื่อถึงเวลานั้นค่อยตอบกันก็แล้วกันนะคะตอนนี้ก็ทำหน้าที่เต็มที่เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะเราเป็นครูบาอาจารย์เรามีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะ
ก็คือยืนยันว่าไม่ลาออกจากพรรคเพื่อไทยในช่วงนี้นะครับ
ตอนนี้ยังค่ะตอนนี้ไม่ลาออกยังอยู่ค่ะแต่แล้วแต่ก็ดูสถานการณ์ถ้าพรรคเขาไม่อยากให้เราอยู่ นี่ขอร้องว่าอย่าทำไปเป็นประเด็นนะคะ ก็ดูตรงนั้นก่อนว่าพรรคจะว่ายังไงเพราะว่าการที่ไปขึ้นเวทีจริงๆแล้วงานจังหวัดถ้าไม่ว่างก็ไม่ไปนะคะแต่เรามีประเด็น 3-4 ประเด็นที่กล่าวมากัญชาพี่น้องเราลงทะเบียนปลูกเยอะนะเราต้องรู้ค่ะเราต้องไปฟังเราต้อง มันมีนิทรรศการมีอะไรเยอะแยะมากเลยที่เราควรจะต้องรู้ถ้าเราไม่รู้เราก็พูดกับพี่น้องเราไม่ได้เราเป็นสสน่ะเราเป็นกรรมาธิการนี้ด้วยเพราะนั้นก็คิดว่าตัวเองชอบธรรมที่จะไปร่วมงานนี้นะคะ
ทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการกันนั่นเองนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับในการถ่ายภาพคู่กันแบบนี้นะครับผม แล้วก็หลังจากที่เราทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วพี่น้องคนไหนนะครับอยากจะถ่ายภาพคู่กับท่านอนุทินชาญวีรกูลเตรียมกล้องสมาร์ทโฟนไว้เลยหลังพิธีเปิดตอนที่ท่านเดินกลับขึ้นไปเนี่ย
โอ้ยได้ครับ ท่านให้เกียรติให้คะแนนกับพวกเราทุกคน
ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับนะฮะตอนนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
นี่ ท่านผ่องศรีแซ่จึง <laughs> ท่านโนวีนแซ่จึงแล้วก็ทุกท่านเลยนะครับ
แล้วก็ต่อจากนี้ครับ
นะครับ อย่างศรีสะเกษก็อยากขอฝากและอย่าลืมพืชอัตลักษณ์ GI ของศรีสะเกษ
พี่น้อง ชาวจังหวัด มุกศรีโสธร เจริญราชธานีที่เมืองกับ ต้องกราบขอบพระคุณ พี่น้อง ในเขตสุขภาพที่10เคารพนับถือในฐานะที่ท่านเป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดศรีสะเกษ มาเป็นระยะเวลาอันยาวนานปวีณแซ่จึงครับ ตอนนี้ท่านพักการเมืองหนึ่งสมัย ท่านก็เลยให้ คนที่อยู่ใกล้ๆตัวท่านไปเป็นสสแทนครับคุณครูผ่องศรีแซ่จึงครับ อ้าปากแล้วอ้าปากด้วยความดีใจนะครับ ไม่ใช่อ้าปากอมเหรียญบาทนะครับ